ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 14 ลูกยิงแห่งความภูมิใจของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ลูกแรกอยู่ซ้ายจ่ายเข้ากลางทางสะดวกพวกวิ่งเข้าใส่แต่ไม่แย่งก็ยิงแม่งเลยละกันฮะง่ายดีดูครับแต่มาพาหลบซ้ายกองหลังขวางเรียงรายก็ดังควายในท้องนาฮะได้แต่มองกันตาปริบๆเลยลูกที่สองลองโยนยาวข้ามไปสักไกลเปรียบต้องนั่งมอไซค์ไปรับวิ่งไล่จับกัน2-1บนมึงวิ่งไวเหลือเกินเชิญยิงได้เลยครับตามสบายดูภาพช้าครับพี่มุ้ยลุยเดี่ยวมาคนเดียวไม่กลัวใครความไวแสงแรงระดับควบม้าและกดแสกหน้าปลาร้าระเบิดเลย ลูกที่3ยังอยู่ที่แมตช์เดิมเพิ่มเติมคือโยนออกขวาไปหาพี่มุ้ยแต่ลุยพื้นที่อันตรายแล้วก็ชิปหายตายจากฝากหลวงพ่อไปเผาด้วยครับดูอีกทีครับโยนมาแม่นยำเหมือนทำบ่อยพี่แกยื่นตีนดันบอลเพื่อความปลอดภัยก่อนยิงใส่แบบไม่อาลัยพี่มุ้ยสบายใจเลยใส่ไป2 เม็ด ลูกที่4มาที่ไทยพี่อุ้มยิงใส่เฮทั่วไทยสดใสกันทั่วหน้าทั้ง77จังหวัด800อำเภอ 7,000 ตำบล 70,000 หมู่บ้านเลยครับดูภาพช้าไม่ต้องเลี้ยงเยอะไม่ต้องล็อกหลบไม่ต้องเปิดให้เมื่อยมาถึงยิงแม่งเลยจบเรื่องไม่ต้องมากมายก็แม่งจุดโทษดีหว่า ลูกที่5โหมมาตรงกลางวางบอลออกซ้ายวิ่งได้อยู่5หลาไหลมาเข้าในมงคลทศกายยิงใส่เบาๆแต่เล่นเอาซะคอแตกกันทั้งประเทศเลยครับโอ้โหลูก replay ที่ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับซัมซวยเย็ดเสร็จการนิเย่เมนเผาดีไม่มีผีตกค้างรถอีแตนกระติบซื้อวันนี้แถมฟรีข้าวเหนียว2ตาช่างและรองเท้าสก้อยหญิงตาแว้นกันหน่อยมา ไอสัตว์จังหวะสำคัญมึงดันขอบคุณผู้สนับสนุนซะงั้นน่ะลูกที่6ข้ามไปเวียดนามส่งข้ามไปให้เกิกฤทธิ์สกิดนิดหน่อยก่อนปล่อยพลังไปยังปลายตีนบินไปสู้สามเหลี่ยมพางเงียบกริบทั้งสนามพร้อมถามว่าใช่หรือวะเนี่ยบาซ่าอาเซียนเนี่ยดูครับแต่นิดเดียวกระซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบมุมกลุ้มใจกันทั้งประเทศโดยเฉพาะไอ้หวนตุงนี่จุงขี้เลยบอกทีมแพ้จะโกนหัวแต่แม่งเสือกตัดทรงพี่แบงค์วงแคลสซะงั้น ลูกที่7มาถึงส่งให้เกิกฤทธิ์ทวีการทะยานวิ่งแล้วก็ยิงสวัยดังสินมั่นคงประกันภัยเลยฮะมาเร็วเคมเร็วซ่อมเร็วดูภาพช้าครับบุกเข้ามาทำท่าจะไหลให้เพื่อนแต่เกิดเบอร์5หลุดท่าตามระเบียบพักไปขวางบอลหวังสกัดแต่ไอสัตว์แม่งถลายเข้าซะอย่างนั้น ลูกที่8จังหวะขุกคลิกกระดิกปลายตีนตวัดบอลก่อนไปถึงพี่อุ้มซุ่มยิงแสบหน้าภาพแม่งเป็นอะไรวะเนี่ยกระตุกซะคุณนึกว่าดูช่อง7หนังอลองฉากต่อสู้เลยดูภาพช้าครับส่งปุ๊บตอกส้นปั๊บขยับมาอย่างไวตัดสินใจอยู่เสี้ยววินาทีพี่แกยิงซะเหงียนิ่งเงียบเลยกริบ ลูกที่ 9 บุกเข้ามาซ้ายย้ายขึ้นฟ้าตกลงมาแดงดากดเต็มหน้าระยะ 5 หลาคว้าไม่ไหวพี่มุ้ยบอกต้องรีบไปเล่นต่อไม่มีเวลาดีใจเดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่วันหลังนะดูภาพสโลว์เขาเปิดเข้ามาบิดเกลียวเสมือนเกี๊ยวร้านยายนุ้ยพี่มุ้ยลุยขึ้นมาหม่งกดมุมต่ำแรงอยากจะใช้ตีนเตะเลยลูกที่ 10 มาอย่างไวไหลไปให้เพื่อนทะลุให้ปกเกล้าบอกอ้าวไม่ล้ำหน้าก็เจอข้าสิครับแบบนี้ดูอีกทีครับส่งเข้ามายกมือฟ้องล้ำหน้าไม่ยอมแย่งแม่งกลายเป็นความชิบหายตายตกกันไปตามกันเลยลูกที่ 11 อยู่ในเขตโทษแตะหนีจะสุดเส้นไหลกระเด็นเข้าไปแล้วภาพมันไวซะเหลือเกินขอเชิญรีเพย์มาแก้ไขความกระจ่างด้วยครับดูภาพช้าครับไหลเข้ามาบอลผ่านมือไปเข้าตีนบินไปเช็ดคางโกอุทานเช็ดแค่มึงยิงธรรมดานี่กูก็ไม่น่าจะรับได้แล้วนะแม่งเล่นซะเช็ดคาสะอาดปราศจากคราบมันด้วยสไลเลย ลูกที่ 12 มาถึงโยนข้ามมาแมนธนาถลาลมก้มหัวมงส่งบอลยัดตะข่ายกองเชียร์หลายหมื่นเฮลั่นเชื่อว่ามันต้องมีสักคนในสนามวันนั้นนั่งดูคลิปนี้อยู่บ้างแล้ววะดูอีกทีครับเปิดย้อยข้ามมาพี่ธนาก็ไม่ต้องโดดแค่สะบัดหัวเบาๆบอลก็เข้าไปอย่างง่ายดายครับ ลูกที่ 13 เปิดมุมเข้ามาพี่เย็นวิ่งฝ่าทุกคนกระโจนเข้าไปมงลงประตูโกไม่ทันได้ดูเพราะกูไม่ใช่กูตัวแต่เป็นกูยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยดูอีกทีครับโยนมาอย่างดีพี่โกนี่บอกเหมือนมีแสงมาแยงตาทำให้ข้ารับไม่ได้แน่จริงแข่งใหม่สิวะทุยได้ข่าวกองเชียร์มึงเนี่ยส่องตาพี่กวินบินได้กูอย่างเดียวเลยลูกสุดท้ายมาถึงโยนเข้ามาลงหน้าอดิศักดิ์ซัดดังบักโกผลักไม่ทันพลันจ่อยปล่อยเราเป็นแชมป์กลุ่มเข้าไปรุ้นในรอบ 12 ทีมสุดท้ายสบายแห่ครับนับเป็นของขวัญสำหรับชาวไทยทุกคนจริงๆพวกพี่ทีมงานนักเตะสตาฟโค้ชเทรนเนอร์และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอบสนามขอเป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะขอบคุณและให้กำลังใจทีมชาติไทยทุกคนที่ทำให้พวกเรายิ้มอย่างมีความสุขถึงตอนนี้มันเกินฝันไปแล้วสำหรับพวกเราไม่ว่าพวกเราจะเชียร์ทีมไหนกันอยู่อยากให้พวกคุณรู้ว่าทีมชาติไทยคืออันดับหนึ่งที่เราเชียร์ และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์ส่งผลบอลใส่มือถือกันถึงที่ไม่ว่าคุณจะจ้ำจี้กันอยู่ไหนโหลดเลยแล้วคุณจะติดใจและกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่
Oh, come save me. Have it from your every sound. We can all.